แปลงพฤติกรรม แบ่งปันความเข้าใจ จัดการน้ำวางแผนด้วยสองมือของเรา ด้วยเธอด้วยธรรม
ชุมชนทุ่งสงประสบปัญหาภัยแล้ง อุทกภัย และดินโคลนถล่มมานานนับสิบปี ทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ต่อมาชุมชนทุ่งสงได้น้อมนำแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ โดยใช้เทคโนโลยีสำรวจพื้นที่ วิเคราะห์ข้อมูล แผนที่ ผังน้ำ เพื่อฟื้นฟู อนุรักษ์ป่าต้นน้ำ สร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น เพิ่มแหล่งน้ำต้นทุน ด้วยการทำฝายกักเก็บน้ำ สำรองน้ำด้วยสระแก้มลิง ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำสำรอง และสามารถช่วยชาวบ้านในอำเภอทุ่งสง และอำเภอนาบอนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคในช่วงฤดูแล้ง ชุมชนจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชน ติดตามสถานการณ์ผ่านสถานีโทรมาตร เฝ้าสังเกตและแจ้งเตือนในพื้นที่ตำบลถ้ำใหญ่ และตำบลนาหลวงเสน โดยมีกลุ่มเยาวชนพนาดร สืบสานพัฒนางานเครือข่ายทุ่งสง เข้ามามีส่วนร่วมในการเตือนภัย ชุมชนยังร่วมกันฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าชุมชนวังไทรด้วยแนวพระราชดำริ ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และปรับเปลี่ยนจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว มาทำเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ ปลูกพืชหลากหลาย ชุมชนยังได้พัฒนาสมุนไพรพื้นถิ่น สร้างระบบวนเกษตร ซึ่งช่วยเพิ่มมูลค่าผลผลิต เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
จากที่ว่าพวกเราเจอปัญหาน้ำหลากน้ำแล้งมาก่อนนะคะ เมื่อเราได้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ปัญหาน้ำหลากก็มีน้อยลง ปัญหาน้ำแล้งจากที่ว่าต้อง ใช้บริการรดน้ำของทางเทศบาล เราก็ไม่ต้องใช้แล้วอะค่ะ เพราะเรามีการทำประปาภูเขา มีการขุดสระประจำแปลงเพื่อใช้ในแปลงของตัวเองอะค่ะ ทำให้เกิดความมั่นคงน้ำทั้งด้านอุปโภค บริโภค และการเกษตรค่ะ ทำให้พวกเรามีความสุขมากค่ะ
การมีเครือข่ายบริหารจัดการน้ำที่มาจากความร่วมแรงร่วมใจของชุมชน ส่งผลลัพธ์ให้ชุมชนทุ่งสง รู้เท่าทันสถานการณ์น้ำและมีน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ มีรายได้มั่นคง อยู่ดีมีสุข บนวิถีชีวิตแห่งความพอเพียง
ช่วย